สมุทรสาครจับปรับพ่นห้ามใช้รถควันดำเกินมาตรฐาน เพื่อร่วมกันแก้ไขปัญหาฝุ่นละอองขนาดเล็ก PM 2.5 การตรวจจับรถควันดำเกินมาตรฐานที่กฎหมายกำหนด เป็นหนึ่งในมาตรการแก้ไขปัญหาฝุ่นละอองขนาดเล็ก PM 2.5 จากแหล่งกำเนิดมลพิษประเภทรถยนต์ ที่จังหวัดได้สั่งการให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องดำเนินการโดยเน้นไปที่รถกลุ่มเสี่ยงเช่น รถบรรทุกและรถโดยสาร หรือรถตามพรบขนส่ง เนื่องจากอาจเกิดการเผาไหม้ไม่สมบูรณ์ของเครื่องยนต์ในรถยนต์ รถบรรทุก และรถที่ใช้น้ำมันดีเซล เป็นปัจจัยหนึ่งในการเกิดฝุ่นละอองขนาดไม่เกิน 2.5 ไมครอน หรือ PM 2.5 ในพื้นที่จังหวัดสมุทรสาคร สำหรับมาตรฐานการตรวจวัดควันดำด้วยระบบความทึบแสงไม่เกินร้อยละ 30 หรือตรวจวัดควันดำด้วยระบบกระดาษกรองต้องไม่เกินร้อยละ 40 หากเกินเกณฑ์จะถูกปรับ 5,000 บาท และสั่งห้ามใช้รถด้วยการพ่นข้อความห้ามใช้ จนกว่าเจ้าของรถจะนำรถไปแก้ไขสภาพเครื่องยนต์ ไม่ให้มีค่าควันดำเกินเกณฑ์ที่กำหนด และนำมาตรวจสภาพอีกครั้งจนผ่านการตรวจวัด จึงจะสามารถนำรถไปใช้ได้ ซึ่งเกณฑ์การตรวจควันดำใหม่ มีผลบังคับใช้กับการตรวจวัดควันดำ รถที่มาดำเนินการตรวจสภาพรถก่อนจดทะเบียน หรือตรวจสภาพรถก่อนชำระภาษีประจำปี ที่สำนักงานขนส่ง และสถานตรวจสภาพรถตรอ.ทุกแห่ง
สำหรับวิธีการตรวจวัดควันดำนะครับสำหรับรถบรรทุกนะครับที่ได้เรียกตรวจในจุดตรวจการของเรานะครับ ก็จะเริ่มจากการที่เราเรียกรถมาแล้วนะฮะขั้นตอนแรกนะครับเราจะต้องเตรียมความพร้อมในการตรวจวัดควันดำก่อนนะครับโดยการที่จะต้องเหยียบคันเร่งนะครับของรถคันดังกล่าวนะครับให้สุดนะครับไม่น้อยกว่า2ครั้งนะครับสาเหตุเพราะว่าเราต้องการจะไล่เขม่าวควันดำออกจากปลายท่อไอเสียก่อนนะครับเพื่อที่จะให้ได้วัดค่าควันดำที่แท้จริงนะครับหลังจากนั้นนะครับหลังจากที่เราได้ทำการตรวจเตรียมเรียบร้อยแล้วนะครับเราจะเริ่มการตรวจวัดควันดำนะครับโดยที่ จะนำเครื่องอุปกรณ์การตรวจวัดควันดำของเรานะครับเข้าไปเสียบที่ปลายท่อไอเสียนะครับหลังจากนั้นเราก็จะทำการเก็บค่าตัวอย่าง ควันดำนะครับโดยการเหยียบคันเร่งนะครับจนสุดนะครับและคงความเร็วสูงสุดไว้ไม่เกิน2วินาทีนะครับหลังจากนั้นนะครับเมื่อได้ค่าควันดำแล้วนะครับเราจะทำการตรวจแบบนี้ทั้งหมด2ครั้งนะครับ เราก็จะมาดูกันนะครับว่าค่าควันดำทั้ง2ครั้งนี้นะครับต้องมีค่าความต่างไม่เกินร้อยละ5นะครับหมายความว่าถ้าเกิดครั้งแรกเหยียบได้ค่าควันดำ30ร้อยละ30นะครับ ครั้งต่อไปนะครับก็จะต้องบวกลบได้5นะครับจะเป็น25ถึง35นะครับต้องอยู่ในเกณฑ์นี้นะครับถ้าเกิดว่าเกินนะครับเราจะต้องทำการตรวจวัดควันดำใหม่อีกครั้งหนึ่ง นะครับ หลังจากนั้นนะครับเมื่อเราตรวจวัดควันดำเรียบร้อยแล้วนะครับก็จะมีผลออกมาได้2กรณีนะครับในกรณีแรกนะครับในกรณีที่รถคันดังกล่าวนะครับพบว่าค่าควันดำเนี่ยไม่เกินกว่าที่กฎหมายกำหนดนะครับหรือว่าไม่เกินร้อยละ 30นะครับในกรณีนี้นะครับผมจะมีบางรายนะครับที่มีค่าควันดำที่เกือบจะเกินหรือว่ามีค่าควันดำที่ ค่อนข้างจะใกล้เคียงกับ ตามที่กฎหมายกำหนดแล้วนะครับทางสำนักงานขนส่งจังหวัดสมุทรสาครนะครับทางเจ้าที่เราก็จะดำเนินการ แจ้งนะครับว่ารถคันนี้นะครับตอนนี้มีค่าควันดำเท่าไหร่แล้วนะครับพร้อมกับทั้งว่าก็จะให้คำแนะนำเบื้องต้นนะครับในการบำรุงรักษารถนะครับเพื่อที่จะไม่ให้เกิดค่าควันดำเกินกว่าที่กฎหมายกำหนดนะครับอาทิเช่นตรวจสอบระบบหัวฉีดนะครับหรือว่าเป็นการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับเพื่อที่จะให้รถนะครับไม่มีค่าควันดำเกินกว่าที่กฎหมายกำหนดครับ อีกกรณีนะครับในกรณีที่รถคันดังกล่าวนะครับมีค่าควันดำเกินกว่าที่กฎหมายกำหนดหรือว่าเกินร้อยละ 30 เป็นต้นไปนะครับในกรณีนี้นะครับอย่างแรกคือทางผู้ตรวจการนะครับก็จะออกคำสั่งผู้ตรวจการนะครับพร้อมกับออกคำสั่งระงับใช้รถชั่วคราวนะครับพร้อมทั้งกับห้ามไม่ให้เจ้าของรถหรือผู้ประกอบการลบเครื่องหมายพ่นห้ามใช้ หากฝ่าฝืนจะปรับ 10,000 บาทและ ห้ามใช้รถดังกล่าวนะครับเกินกว่าที่กำหนดนะครับก็จะมีโทษปรับไม่เกิน 50,000 บาท นะครับสำหรับผู้ประกอบการนะครับที่อยากจะเอารถมาตรวจสภาพนะครับอยากจะทราบว่าควันดำของรถของเรานะครับมีค่าเท่าไหร่แล้วนะครับใกล้จะเกินกว่าที่กฎหมายกำหนดหรือเปล่านะครับสามารถนำรถมาตรวจได้ที่สำนักงานขนส่งจังหวัดสมุทรสาครนะครับโดยไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับทั้งนี้นะครับสำนักงานขนส่งจังหวัดสมุทรสาครนะครับก็ขอให้ผู้ประกอบการในจังหวัดเรานะครับได้ดูแลรถของท่านนะครับได้ตรวจสอบบำรุงรักษานะครับไม่ให้ค่าควันดำนี้เกินกว่าที่กฎหมายกำหนดนะครับจะได้ไม่เป็นมลพิษในจังหวัดเรานะครับขอบคุณครับ